สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่รายการ Top 10 GameReview นะฮะ วันนี้ก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟ แฮป อะไรวะ HPRK นะ โอ้ยนะ ทำไมถึงผมใส่
I never love another like I love you baby
หัวพี่กายได้ ก็ไปโด เพื่อนมาครับ
You my number one lady
<laughs> โอเคครับ
yeah ฉันมักจะถามเธอเป็นประจำว่าเธอน่ะรักฉันไหมและหากว่าเธอนั้นบอกว่ารักก็เธอน่ะรักแค่ไหน
นี่ก็คือ home zone นะฮะ home zone ของผมเองนะฮะ ผมเป็นผู้สร้างครับ อันดับแรกก็ไป spawn
รักเท่าฟ้าหรือมหาสมุทรรักเท่าพื้นดินพื้นน้ำรักฉันให้สุด
แล้วตรงนี้ก็คือ spawn ของเรานี่เองนะครับผมยืดเต้นมาก
เธอบอกว่าบางทีมันยากที่จะอธิบายไม่ต้องกังวลจะไม่ไปไหนจนกว่าวันสุดท้าย
ตรงนี้ก็เฮีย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  แล้วก็ตรงนี้ก็ free item ต่างๆเอ้ย
ไม่ใช่ว่าฉันนั้นไม่เชื่อใจฉันรู้ว่าเธอทำเพื่อฉันนั้นไม่ใช่เพื่อใครย้ำคิดย้ำทำอยากได้ยินซ้ำๆ
ไอเนี่ยกดได้ไหมวะ ของหมดอีเวน ข้างล่างก็เป็น spawn ข้างเป็น
เวลาเธอหายไปก็อยู่กับใจช้ำๆ
ของชุดเพชรแล้วก็ free item ต่างๆฮะ
ช่วยมองตาตอนฉันทำให้ฉันนั้นรอฟังเธอรู้ไหมเธอต้องห้ามมาอยู่
หินโพก็มีขายนะดูราคาก่อนซื้อนะฮะไม่ดู จอๆเลย
มัน number one lady
<laughs> ไอ้นี่คืออะไรกดปุ่มแบบ
จะไม่มีใครที่จะมาแทนที่เธอ
ว้าวโซดา
และไม่ว่านานแค่ไหนฉันจะรักเธอตลอดไปบอกว่ารักเธอจะก็หวานมันก็ยังไม่พอก็อยากได้ยินเธอพูดซ้ำ
ตรงนี้ ขาย item ครับ ขายแบบตี ก็จะได้ตังค์มานะครับ 5 วินะฮะการซื้อขาย5
like never heard that before
วิทุกอย่างฮะ เฮ้ย ลืมที่ครับตรงนี้
ก็อยากได้ยินทุกวันอยากได้ยินเพียงเธอบอกรักฉัน
warp zone ครับวิ่งเร็วอะวิ่งเร็ว นี่ warp zone นะฮะ
ให้บอกรักเธอจักรวาลมันก็ยังไม่พอก็อยากได้ยินเธอพูดซ้ำ
เข้าไปเลยอะ มันยังมีคำว่า PVP zone กำลังก่อสร้างช่างผมแม่งครับ
like I never heard that before
ตรงนี้ kill monster gain butter faster you dead storm ห้องโอเคครับ
ก็อยาก ได้ยินทุกวันอยากได้ยินเพียง เธอบอกรักฉันได้ไหมเธอถึงแม้ว่าเสียงเพลงมันคือชีวิตฉันแต่ตื่นขึ้นมาไม่มีเธอมีชีวิตไปก็เท่านั้น
snow snow อ่านออกด้วยเจ๋ง แล้วตรงนี้เป็น shop ทั่วไปมีทุกอย่างทุกเพศทุกวัยชายหรือผู้หญิงดูได้หมดครับ
เพราะอยู่กับเธอฉันไม่ต้องแกล้งทำเหมือนว่าเข้มแข็งถึงอ่อนแอก็ไม่สำคัญ
แล้วตรงนี้ก็เป็น shop 2 ครับ เป็น shop อาหารนะครับ
ซุปเปอร์แมนบางครั้งต้องแกล้งทำเป็นคนธรรมดาแต่อยู่กับเธอนะฉันเป็นซุปเปอร์แมนในทุกเวลา
เฮ้ย มันเร็วเกินไปไหมเนี่ย แล้วตรงนี้ก็ <laughs> เร็วยิ่งไป แล้วตรงนี้ก็เป็น EP ต่างๆแล้ว
ไม่ใช่ใครเพียงแค่คนหนึ่งมันคือคำว่าเราก็เท่านั้นไม่ใช่คนอื่น
ขอให้มันชวนๆกันเล่นนะกิจกรรมเรา
ไม่ใช่คนเดียวรายแทนยังเอาแต่ใจแต่เธอก็รักฉันแบบที่เป็นไม่ว่าจะไม่เหมือนใคร
ถามว่าทำไมกิจกรรมไม่ทำเลย เอ้ยโอ้เข้าไปแล้วครับมันก็เป็นอย่างนี้ครับ พอเข้ามา
เคยกอดฉันไว้ทุกๆคืนทำให้อุ่นใจในยามนอนหรือว่ายามตื่นอยู่
โอเคครับ กิจกรรมใครอยากเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะส่ง เอ้ย ไม่ใช่ดิ
My number one lady
ส่งเดี๋ยวบอกวิธีการเข้านะครับ
จะไม่มีใครที่จะมาแทนที่เธอ
1ครับคุณก็ต้องไป
และไม่ว่านานแค่ไหนฉันจะรักเธอตลอดไปบอกว่ารักเธอจักรวาลมันก็ยังไม่พอก็อยากได้ยินเธอพูดซ้ำ
รอตรงหน้า spawn ก็ ประมาณรอถึง6 โมงเย็นมั้ง เสาร์อาทิตย์ก็ 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มนะ จะจัดนะ รอบเดียวเท่านั้น
like I never heard that before ก็อยากได้ยินทุกวันอยากได้ยินเพียงเธอบอกรักฉัน
นะครับใครมาเร็วใครได้นะครับ แล้วสำหรับเสาร์อาทิตย์ก็จะจัดประมาณ ตั้งแต่บ่ายอ่ะบ่ายหนึ่งถึง
ให้บอกรักเธอจักรวาลมันก็ยังไม่พอก็อยากได้ยินเธอพูดซ้ำ like I never heard that before ก็อยากได้ยินทุกวันอยากได้ยินเพียงเธอบอกรักฉันได้ไหมเธอ
บ่ายหนึ่งถึงเท่าไหร่วะ เดี๋ยวนะ โอเคบ่ายหนึ่งถึ ง4ทุ่มเหมือนเดิมครับ บ่ายหนึ่งถึง4ทุ่มนะฮะ โอเคครับ งั้นวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ เอ้ย ถ้าเกิดมาแบบใครอยากแบบไม่เยอะ ซื้อใครอยากแบบประหยัดโพนะฮะ ก็ขอแนะนำให้มาอยู่หมู่บ้านผมนะฮะ แค่เสียตังค์แค่ 5,000 เองนะครับ ก็เหมือนการสูญเสียโพแต่เราจะได้พื้นที่มาด้วย แต่หมู่บ้านนี้อยู่ฟรีครับ แต่อยู่ฟรีต้องเป็นห้าต้องอยู่แบบอยู่ในร่วมมือกันอ่ะ ไม่งั้นอยู่ร่วมมือกันมันอยู่ไม่ได้เลยครับ มันอยู่ไม่ได้ โอเค แล้วกูจะเดินว่อนทำไมนะ โอ้ บินดีกว่าครับ โอ้ <laughs> พิมพ์ผิดครับโทษครับ
แค่อยากจะขอมองให้ชื่นใจสักครั้งว่า sexy blonde girl เธออยู่ในใจของฉัน
ขอจงมาชื่นใจสักครั้ง วันนี้ก็ ขอบายครับ ไปกูจะฟังเพลงพี่เอกต่อครับ โอเค บ๊ายบาย
ไม่ว่าจะพบเธอ